ทุกคนวันนี้นะคะครูมีนะคะมีเขาเรียกว่ามีสามทรัพย์นะคะ ที่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้เร็วมาฝากกันนะคะ มาดูทรัพย์อันที่สามกันเลยนะคะหลายคนทายถูกไหมคะทรัพย์อันที่สามนั่นคืออะไร นั่นคือบ้านนั่นเองนะคะเพราะอย่าลืมนะคะช่วงนี้บ้านเป็นปัจจัยสี่ที่ทุกคนนั้นคือทำงานอยู่กับบ้านนะคะหลายคนนะคะอยากจะมีบ้านนะเป็นบ้านหลังแรกและนะคะมีเป็นเขาเรียกว่าอาจจะเป็นอ่าอยู่เป็นครอบครัวนะคะเลยทำให้บ้านนั้นสามารถนะคะขายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะในช่วงนี้วิกฤตก็จริงแต่คนซื้อบ้านก็มีนะคะและอันดับที่สองนะเป็นในเรื่องของคอนโดนะซึ่งอาจจะเล็กลงอีกนิดนึงนะคะจะเป็น สามีภรรยาหรือว่าคนที่โสดอยู่นะคะก็อยากจะมีคอนโดนะคะอยู่เป็นของตัวเองหรือนะคะเพื่อการลงทุนนะซื้อมาแล้วก็ปล่อยเช่าอะไรแบบนี้ซึ่งสามารถซื้อนะซื้อขายกันอย่างรวดเร็วและก็สามารถปล่อยเช่าได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะนี่คืออันดับที่สองส่วนอันดับที่หนึ่งใครทายถูกไหมคะนั่นคือที่ดินนั่นเองค่ะนะไม่ว่าจะมีที่ดินผืนใหญ่ก็สามารถแบ่งซอยย่อยให้เล็กลงนะคะสามารถขายได้อย่างรวดเร็วหรือณเวลานี้นะคะอาจจะมีที่ดินอยู่แต่เราไม่อยากจะขายแต่อยากจะปล่อยเช่าให้ทำตลาดนัดนะคะให้ทำที่จอดรถหรือว่าจะเป็นโกดังคลังสินค้าหรือทำสวนการเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถนะคะปล่อยเช่าก็รับค่าเช่าไปในทุกๆเดือนนั่นเองนะคะและอีกวิธีการหนึ่งนั่นก็คือว่าที่ดินนั้นสามารถนะเขาเรียกว่านำมาต่อยอดธุรกิจได้คือสามารถแปรเปลี่ยนเป็นสภาพคล่องได้อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการขายฝากที่ดินนั่นเองนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการขายฝากที่ดินสามารถนะคะนำที่ดินนั้นมาขายฝากได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาตอนนี้นะคะทุนอยู่ที่ไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะคะทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะและวันนี้นี่คือสาระน่ารู้นะคะที่ครูนำมาแบ่งปันกันนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะและคราวหน้าจะมีสาระดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันนะคะฝากติดตามเพจครูอัยย์อสังหากันด้วยนะคะคราวหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ